English by Teacher Gade ภาษาอังกฤษเรื่องง่ายๆค่ะ Hello everyone, welcome to English You Can. สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ พบกับ Kru Gade อีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ ซึ่งวีคนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 17 แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในหัวข้อ When is your birthday? ซึ่งเกี่ยวข้องกับการถามวันเดือนปีเกิดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูคำศัพท์ months of the year หรือว่า 1 ปี มีกี่เดือนนั่นเองคะเด็กๆ12 เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเดือนทั้ง 12 เดือนกันเลย เริ่มที่คำแรกนะคะ January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน December ธันวาคม ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ date นะคะ หรือว่า ordinal numbers นั่นเองนะคะ เวลาที่เราจะบอกวันที่นะคะ สิ่งสำคัญก็คือการใช้เลขลำดับนะคะ หรือว่า ordinal number นั่นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขนะคะในการบอกวันที่นะคะ ให้นักเรียนดูแล้วก็สังเกตคำศัพท์ดูนะคะ ค่ะนักเรียนเห็นข้อสังเกตไหมคะสองพยางค์ท้ายนะคะของวันที่จะถูกนำไปเขียนนะคะ เป็นตัวย่อของเลขที่นั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างเลขที่ 31 ค่ะ 2 ตัวท้ายก็คือคำว่า first st นั่นเองค่ะ ดูตามนี้เลย ต่อไปนะคะ เมื่อเราต้องการจะถามถึงวันเกิดของบุคคลทั่วไปนะคะ เราสามารถถามโดยใช้คำถามว่า When is your birthday? ค่ะ ซึ่งเจอคำถาม When is your birthday นี้นะคะ สามารถตอบง่ายๆค่ะ Is on ตามด้วย month และตามด้วย date ค่ะ ตัวอย่างนะคะ When is your birthday? It's on October 23rd. ต่อไปค่ะ ใบงานที่ 17/1 นะคะ Write the missing months and date นะคะ เรามาเขียนนะคะ เดือนที่หายไปกันค่ะเด็กๆ อ่ะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ เดือนแรกที่ให้มาคือ January เดือนที่ 2 หายไป เดือนที่ 3 เป็น March เพราะฉะนั้นเดือนที่ 2 คำตอบคืออะไรคะอ้าว February ค่ะต่อไปนะคะเป็นการเติมนะคะวันที่ที่หายไปค่ะเด็กๆ ให้ดูจากที่เราเรียนเมื่อกี้แล้วเอามาเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะใบงาน 17/2 นะคะโจทย์บอกว่า complete the sentence นะคะให้เราเติมข้อความให้สมบูรณ์ค่ะ ค่ะวิธีการก็คือโจทย์ถามว่า When is your birthday? เวลาตอบก็ให้ตอบเหมือนเดิมค่ะ ตอบเป็นเดือนแล้วก็เป็นวันที่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 When is your birthday? วันเกิดของคุณคือวันอะไร ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เดือนก่อนแล้วก็เป็นวันที่นะคะ ข้อ 2 ค่ะ When is your friend's birthday? นักเรียนต้องไปถามเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ข้อ 3 When is Valentine's Day? ตรงกับวันอะไรคะ ข้อ 4 When is Mother's Day? วันแม่ค่ะ ข้อ 5 When is สงกรานต์ Festival? เทศกาลสงกรานต์ค่ะ และข้อ 6 ค่ะ When is Constitution Day? ก็คือวันรัฐธรรมนูญค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ได้พูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับ months of the year นะคะ แล้วก็พูดถึงวันที่นะคะ date เพราะฉะนั้นนะคะก็ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนคำศัพท์แล้วก็ฝึกถามสนทนาด้วยโครงสร้าง When is your birthday ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you later ค่ะ บ๊ายบาย.